ครับสวัสดีครับวันนี้คลิปนี้พามาชม Power Amp นะครับ สภาพสวยๆนะครับ Power Amp ของ ซี พันแปด นะครับ ของ เอ็น พี อี นะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ สวยจริงๆนะครับสน สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับเดิมๆครับ สี่ พันแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพัน บาทครับ ดูนะครับ ราคา แปดพัน บาทนะครับสำหรับท่านที่มองหา Power Amp นะครับก็ สอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือจะเป็นของเทคโนนะครับ เทคโนรุ่นนี้นะครับแรงนะครับนี้ขับข้างละสี่ได้สบายนะครับ เอ็ม เอ หนึ่งหมื่น บี นะครับ ขับข้างละ สี่ได้สบายนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ แวะมาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับสติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อแท่นนะครับ แรงนะครับสำหรับรุ่นรุ่นนี้นะครับ นะครับริ้วรอยไม่มีเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับดูสติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะครับ นะครับ อ่า นะครับเป็นสินค้ามือสองสภาพเยี่ยมนะครับ สภาพเยี่ยมนะครับ หา ราคานี้ยากนะครับ ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ของเทคโนนะครับ เอ็ม เอ หมื่น บี นะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับหรือว่าจะเป็นอะตอมนะครับอะตอม อะตอมตัวนี้ครับ อะตอม ห้าพัน นี่ก็สวยนะครับ สวยนะครับสติกเกอร์ไม่ขาดเหมือนกันนะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็อะตอม สามพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็น ไอ หกพัน นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ราคา สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ เรามาดูด้านนี้บ้างนะครับ อี คิว นะครับ อี คิว ตัวนี้ของ ดี บี เอ็กซ์ นะครับ ราคา สองพันเก้าร้อย นะครับ หรือว่าจะเป็นข้าว รุ่น แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เอส สองพัน นะครับ แท้นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา เก้าพัน บาทนะครับ ดูนะครับ ดูแล้วอีกตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล ห้าพันห้าร้อย นะครับ S ขอไปนะฮะ ห้าพัน นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส ห้าพัน นะครับ ของข่าวนะครับ ตัวนี้ราคา หมื่นหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่มองหาก็ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นข่าวนะครับ สามพันหก วี แซด นี้ครับ สองหมื่นสามพัน บาทนะครับ มีสองแท่นนะครับ สำหรับท่านที่มองหานะครับข่าวแท้นะครับ ก็แวะมาชมเลยนะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ มาดูนี่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น power amp เหมือนกันนะครับ Entec นะครับ Entec Audio นะครับ D สามพันหก อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ switching นะครับ ขับข้างละสี่ได้สบายนะครับ สำหรับท่านที่ มองหา power ที่ราคาเบาๆแต่ว่าแรงนะครับ ก็ แวะมา เลือกชมนะครับ ได้ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาถูกมากนะครับ ขับข้างละสี่ได้สบายนะครับ สิบแปด นะครับ ได้ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับ ท่านที่สนใจก็รีบๆเลยนะครับ นะครับ D สามพันหก อาร์ เอส นะครับ มีอยู่สองแท่นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ สวยนะครับ สภาพสวยนะครับ ขับข้างละสี่ได้สบายนะครับ ขับเบสข้างละสี่นะครับ ราคาเบามากนะครับสำหรับท่านที่ อยากได้ power amp ราคาเบาๆนะครับ ก็ เลยนี่ครับตัวนี้เลยนะครับ ขับเบสข้างละสี่นะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ สำหรับเช้าวันนี้ก็ เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบ เจ็ด นะครับใช่ไหมครับ <laughs> ขออภัยนะครับบางทีอาจจะผิดพลาดนะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับ ก็มีรายรุ่นนะครับ อย่างหน้าลายแบบนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ นี่เลยนะครับ เอ็น พี อี นะครับ เป็น MOSFET นะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่น เอ็ม ซี เอ็ม เอฟ ซี หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ สภาพสวยนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นกิฟต์นะครับ กิฟต์รุ่นนี้นะครับ จี พี ห้าพันห้า ศูนย์สอง นะครับ นะครับ สนใจก็ แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับ หรือจะเป็นทาดานะครับ โปรแปดนะครับ อันนี้ก็แรงนะครับ เป็นสินค้าใหม่นะครับ แรงราคาเบาๆนะครับ ขับเบสโหลดได้สองโอห์มนะครับ ตัวนี้นะครับของทาดานะครับ ขายดีมากครับรุ่นนี้นะครับ โหลดได้สองโอห์มนะครับ ราคาเบาๆนะครับ สินค้าใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ชิปตัวนี้ราคา ก็ไม่แรงนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับไม่แรงนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ หรือว่าจะเป็น รุ่นนี้นะครับ C สามพันหก เอส นะครับ หรือว่า Pro Pro สิบ นะครับ โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ พามาชมนี่นะครับ ไซเบอร์ สิบสี่ ดี นะครับ ไซเบอร์ เก้า ดี นะครับ มีให้เลือกนะครับ สนใจ ก็สอบถาม รายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ไซเบอร์ เก้า ดี หรือว่าจะเป็น ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ อ่า นะครับ หรือว่าจะเป็น สามพันหกร้อย สองพันสี่ร้อย มีครอบครันนะครับ สองพันสี่ร้อย อาร์ เอส ก็มีนะครับ สนใจก็ แวะมาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับหรือว่าจะเป็นตู้คอรัมนะครับตู้คอรัม ของ เอ เจ นะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับ สภาพสวยๆนะครับรุ่นนี้นะครับ เอ เจ พร้อมชุดนะครับ ตู้เบสนะครับ คู่ละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ หรือตู้คอรัมนะครับ มาเลือกชมได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ นะครับ ตู้ เอ เจ รุ่นนี้นะครับ มีอยู่ให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ นะครับ จะเป็นมิกนะครับ สนใจอย่าลืมแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดินดูนะครับสินค้ามีหลากหลายอยู่นะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ ตู้แอมกีตาร์นะครับ เอามาดูนะครับ ตู้วาเทคนะครับ หรือว่าตู้ W นะครับก็มีนะครับ ตู้วาเทคนะครับเป็นรุ่น สวยๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอขณะนี้ก็เป็นเวลา ตีห้านะครับ ก็ทำคลิปอยู่ขณะนี้ก็เป็นคลิป ในช่วงตีห้านะครับ สภาพสวยๆนะครับ ตู้อเมเจอร์นะครับ ตู้อเมเจอร์นะครับ มาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สนใจก็โทรเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด ครับเป็นตู้เบสรุ่นนี้นะครับ ดับเบิลยู ที สอง หนึ่ง สอง นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเช้าตรู่เลยนะครับ สนใจก็ แวะสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับคลิปนี้นะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ